Mobile Legends นะครับอยู่กับเฟย่านะครับนักล่าปีศาจนะครับก็เป็น skin ใหม่ของเฟย่านะครับกดกันให้ดูอีกทีนะครับเปิดตัวมาอย่างกับบาร์มอนนะครับ นี่ถือโล่มาอย่างกับของงานวัดกันเลยทีเดียวนะครับ กดกันอีกรอบนึงครับพูดซะเฟย่ากูหมดความเท่เลยใช่ไหม ไม่หรอกครับเราก็พูดเล่นกันขำๆนะครับความเท่ของความอลังการของเขามีแน่นอนครับแต่ตัวใหญ่มากครับถ้าเทียบกับดาร์กโรสนะครับกดกันให้ดูอีกทีครับ พี่คิดว่าไมนาทอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่เกียร์นะครับกดเข้าไปที่เกียร์ก่อนนะครับ นี่ครับเกียร์เฟย่าเราจะเล่นสายลด cooldown นะครับก็ออกรองเท้าเวทมนต์นะครับนักล่าโจมตีนะครับดาบทำลายล้างนะครับเคียวแห่งลาภนะครับวายุนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำแข็งครอบงำนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดไม่อยากได้วายุนะครับอยากเน้นตีไวๆหนักๆก็ออกเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเพิ่มคีย์ 20% ด้วยนะครับ หวดไวๆหวดรัวๆจริงๆแล้วอ่ะมันหวดไวอยู่แล้วครับเนื่องจาก skill ของเฟย่า skill ที่2นะครับมีทักษะในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีอยู่แล้วครับ เอาค้างเลยกดไวจัดครับ อ่ะกดเริ่มเกมเลยครับมี on 2คนครับกดชวนครับ อาลิฟอยู่หรือเปล่าครับอาลิฟไม่อยู่ไปแล้ว อาลิฟไม่น่าจะอยู่ครับ แหม่จับคู่ได้ไวเหลือเกินนะครับช่วงเย็นคนน่าจะเยอะนะครับ เฟย่าครับ มาพร้อมกับ skin ใหม่นะครับ เซต emblem นะครับอยากใช้ jungle นะครับเพื่อเพิ่ม speed นิดนึงนะครับในการวิ่งนะครับแล้วก็ skill ปะทะนะครับชั้นจริงก็ควรใช้ชะล้างนะแต่รู้สึกว่าถ้าเราเกิดบวกจริงๆแล้วโอกาสบวกอ่ะใช้ stun ก็ได้ใส่สั่นไหวก็ได้ครับเพราะว่า cooldown เราไวครับ จะเล่นแบบไหนดีครับอ่ะ อยากใช้แบบกระโดดไล่หวดเลยกันเลยอะไรประมาณนั้นเลยครับ ก็ฝั่งตรงข้ามมีแฟนนี่นะครับมีมีอาร์มีไมโนทอร์มอสคาร์ฟเซเบอร์นะครับฝั่งเรามีไทเกียวนะครับนาน่านะครับเฟย่าลูกาดนะครับแล้วก็ยีซันชินนะครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
จะวิ่งขึ้นเลนบนเลยละกันนะครับ
All troops deployed!
ไอเทมเราจะไม่ฟาร์ม creep นะครับเราจะเน้นไล่บวกแต่ต้นเกมครับ เราก็จะออกเป็นรองเท้า cooldown นะครับชิ้นที่2เราจะออกเป็นโล่900นะครับแล้วก็ออกนักล่าโจมตีเลยครับ จริงๆจะออกของฟาร์ม creep ก็ได้นะครับแต่อยากบวกไงครับ มีนาน่ามาคอย support ด้วยยิ่งน่าจะบวกมากกว่าที่จะมาฟาร์มนะครับ นี่ครับเปิดตี creep รัวๆเลยครับแล้วก็มีลูกแก้วนะครับ เป็น skill ติดตัวของเฟย่านะครับคอยช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวลาหมุนไปชนเนี่ยครับเห็นปะเพิ่ม damage ทำให้ creep ตายไวนะครับ ฝั่งตรงข้ามดันมาแล้วครับ ไม่อยากกดนะครับอีกนิดเดียวเอง
Our turret is under attack.
ไม่มีไมนอทอร์ครับกระโดดใส่เลยดีไหมล่ะ กระโดดใส่ทีเอ้าทำไมมันมาทางนี้ล่ะ กระโดดไปข้างหน้านั้นมาข้างๆนะครับจะกระโดดใส่มีอาซะหน่อยเสียดาย ไมนอทอร์ครับอยากตีครับอยากตีมีอาครับไม่ได้อยากตีไมนอทอร์ครับหวดโอ้โหเขามีเพิ่มเลือดลืมไปครับไมนอทอร์เพิ่มเลือดได้ครับ เจ็บครับ ไม่เป็นไรครับมีอาคอย support นะครับได้ item ชิ้นหนึ่งแล้วเราก็จะออกเป็นโล่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราลด cooldown 30% แล้วนะครับแต่ว่า level skill ยังไม่เต็มมันก็ยังใช้ได้ไม่บ่อยนะครับ ถ้าเกิดเราได้โล่อีกอันหนึ่งนี้เป็น 40% เลยครับ เนี่ย จริงๆเป้าหมายเราต้องมี R อย่างเดียวครับมี R อยู่แนวหลังครับตีเข้าไปครับไมโนทอร์ก็ตีครับช่วงต้นเกมก็ยังไม่ถึกเท่าไหร่หรอกครับ นี่ครับมี R คอย sup ให้มีนาน่าคอย sup ให้นะครับจะมี R อย่างเดียวเลย โอ้มีนาน่าตัดเลือดมี R ไปแล้วครับมี R กด regen นะครับไม่ได้อีกแล้วเป็นไง เข้าไปปาป่วนรัวๆครับสำหรับนาน่าครับ รอจังหวะครับ รอจังหวะรอจังหวะครับโอ้โหนาน่าจะเอาครับ แถวนี้มันเถื่อนจริงๆครับ
Launch attack!
<laughs> ลงมานี่ดีกว่าครับ หวดไวๆครับ ไม่งั้นจะไม่ไหวครับเพราะว่าไม่ถึกครับไม่ได้เป็นรองเท้านักรบครับเป็นรองเท้าเวทด้วยครับ โอ้ น่าจะไหวอยู่ครับแต่เลือดน่าจะหมดครับ
An ally has slain the turtle!
เลือดหมดแน่นอนครับถ้าตีตัวนี้ก็เลือดเหลือ2ขีดเองครับแล้วก็ยังไม่มีเลือด regen ครับ นาน่าได้ไปครับสำหรับ rune ครับ ก็ขึ้นมากันก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านครับ มีอาเลือดแน่นๆครับเดี๋ยวให้นาน่าตอดเลือดให้ครับ นี่ครับกดมาอีกแล้วครับโดน skill อีกแล้วครับ เราเป็นคนดีครับหลบให้นาน่าแทงครับ <laughs> ยังเข้าไม่ได้ก็อย่างเงี้ยครับเลือดน้อยครับรออีกตั้ง18วิครับ กว่าจะได้ regen อีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับปลาหยอดหยอดไปเรื่อยครับ อุ้ยมีคนกระโดดมาข้างหลัง <laughs> ไมนาทอร์ครับ กระโดดใส่แล้วครับจังหวะนี้ต้องเอาแล้วครับแปลงร่างครับ หวดเลยครับหวดครับหวดหวดเข้าไป นี่ครับกระโดดข้ามฟากมานี่เลยครับหวดครับ <laughs> สองจังหวะครับ หวดครับหวดครับหวด หนีไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> จนมุมแล้วไง ยืนแลกกับแฟนนี่ครับ เมื่อกี้เราเป็น jumper นะครับ jumper นะครับโดดกระชากวิญญาณนะครับ อันนั้นเขากระโดดทะลุมิติใช่ไหม หนังโคตรเก่ายังเอามาเล่นมุกไง ไปวิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ตีคีปก่อนครับรอ อะไรก็ไม่รู้ครับ ก็เลเวล7แล้วครับเราได้โล่มาแล้วครับตอนนี้ cooldown เราอยู่ที่ 20% นะครับเราได้นักล่าโจมตีก็เป็น 40% เราก็จะหวดได้บ่อยขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บ rune ก็ 40% แล้วครับ หวดเลยครับหวดหวดหวดครับไมนอทอร์แปลงร่างใส่เพิ่ม damage ครับหวดหวดเข้าไปครับ เอาครับในบ้านก็จะเอาครับนาทีนี้
Slain an enemy.
หน้ามืดครับ ทำไมเราต้องทุ่มเทขนาดนี้ด้วยใช่ไหม รวบเข้าไปครับตีเลยครับหวดหวดหวดสตันครับหนีไปไหนแล้วครับ
Slain an enemy.
โอ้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 จะตายครับโคตรแรงเลยครับ วาร์ปกลับบ้านแล้วครับ
Turtle resurrecting soon.
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเจ็บก็ต้องกลับก่อนครับ เรายังไม่ได้นักล่าโจมตีนะครับ ชักอยากจะออกดูดเลือดก่อนแล้วเนี่ย ไม่ไหวครับยืนนานก็ไม่ได้ครับ เอารูนก่อนครับจะได้เป็นลด cooldown 40% ครับ เดี๋ยวเราจะได้ตีเต่าครับ มาแล้วครับ rune cooldown 40% ของเฟย่านะครับจะลดให้ skill เนี้ยตีได้ทุก 3.8 วิครับ ซึ่งไวมากครับ 3.8 วิกดได้ 3.8 วิกดได้นี่ หมาครับแฟนนี่ครับหวดครับ หวดครับหวดครับหวดครับ ถึงก็ต้องบินถอยครับ ดันเข้าไปครับ มาอีกแล้วครับแฟนนี่ครับ เหมือนอยากจะเอาครับ ไม่ได้ครับต้องไปช่วยนาน่าก่อนครับเดี๋ยวนาน่าตายครับ แปลงร่างใส่เลยครับนี่ครับ แปลงร่างมันมี damage นะครับสำหรับเฟย่าเนี่ย นี่ครับเขาเขียนบอกอยู่นะครับ damage เห็นป่ะ480บวก200กว่าเลยครับ แรงนะครับไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ ก็ยิงบวกตามเลเวลด้วยนะครับแล้วก็ความพลังความโจมตีของเฟย่านะครับ อ่ะนักล่าโจมตีเรามาแล้วครับ cooldown เราทีเนี้ยเป็น 40% แบบถาวรแล้วครับถึงเราไม่มี rune เราก็ 40% ครับเห็นป่ะเราหวดได้ต่อเนื่องครับ cooldown ทุก4วิครับหมดแล้วก็กดหวดใหม่หมดแล้วก็กดหวดใหม่ครับ 1-1นี่บอกได้เลยครับว่าตีติดแน่นอนครับไม่ต้องเดินครับ
An ally has slain the turtle.
ออกดูดเลือดก่อนดีกว่านะแล้วค่อยออกคีนะ หวดหวดหวด ไม่เป็นไรครับป้อมใกล้แตกแล้วครับเดี๋ยวเรามีพื้นที่วิ่งไล่แน่นอนครับออก เคียวแห่งลาภออกมาก่อนแล้วกันครับ อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
Launch attack.
เอาเลยครับ แปลงร่างใส่แล้วก็หวดเลยครับโดดถอยหลังออกมาก่อนครับโอ้โห
Kill. Shut down.
<laughs> อ๋อมีแฟนนี่เข้ามาครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้างครับเมื่อกี้อ๋อโดนมีอาครับแฟนนี่มาไม่ทันครับแต่เราโดนป้อมเรากระโดดออกมาช้าไปนิดนึงครับ
Your team destroyed a turret.
บวกได้ถ้าใจต้องการนะครับ <laughs> จะบ้าคลั่งไปไหนใช่ไหม ไม่เป็นไรครับตายก็เกิดใหม่ครับ วิ่งขึ้นไปช่วยนาน่าก่อนครับป้อมบนใกล้แตกแล้วครับวิ่งตามขึ้นไปเลย วิ่งวิ่งย่องย่องครับนาน่าโดนไมโนทอร์ทุบไปหนึ่งทีแน่นอนครับเหมือนไมโนทอร์จะกระโดดมาทุบแล้วก็มีอาวิ่งไล่ตามครับ รู้จักพี่ไหมน้องไลลามีอาหวดเข้าไปครับแปลงร่างใส่ตรงนี้แหละครับ หวดครับหวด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 ในป้อมก็จะเอาบอกแล้ว
An enemy.
กดเข้าไปเลยครับหวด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 ครับ
You destroyed a turret. You have been slain.
<laughs> โดนแฟนนี่ฆ่าแล้วครับ นาน่าได้ไปนะครับตัวเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ตาม กฎของวาว่าครับตายไม่ว่าขอให้ได้ข้าวไว้ก่อนนะครับ <laughs> กฎอะไรของมึงใช่ไหม กดเข้าไปตายครับ อ่ะเกิดแล้วครับวิ่งขึ้นไปใหม่ครับ มัวแต่ดูหน้าจอคอมครับ เราใกล้ได้ดูดเลือดแล้วครับถ้าเกิดได้ดูดเลือดขึ้นมาน่าจะ work กว่านี้ครับตอนนี้เราไม่มีดูดเลือดไงกระโดดขึ้นไปหาก่อนครับรีบวิ่งไปนิดนึงครับเพราะว่า cooldown เราไวอยู่นะครับทุก5วิครับเดี๋ยวเราเข้าด้านหลังครับด้านหน้าเราอย่าไปเข้าครับเรากลัวครับ วิ่งเข้าด้านหลังเลยครับเข้าไปแล้วก็รวบแน่นอนครับแปลงร่างใส่แล้วก็หวนเลยครับแล้วก็กระโดดตามด้วยครับตีครับตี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 ครับตีครับตามเข้าไปตีครับ
Slain an enemy.
ข้างครับ นี่ครับการกระโดด2จังหวะนะครับ
Turtle resurrecting.
double โดดครับเขาเรียก double โดด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าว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 แฟนนี่ครับ อ้าวสวยเลยครับโดดโดดเซเบอร์ เข้าไปทำอะไรใครข้างในนั้นเซเบอร์ หวดเข้าไปครับ อลูกาดได้มาอีก1 kill ครับ
An ally has slain the turtle. Team destroyed a turret.
มาแล้วครับ item เราครับ เอาป้อมนี้ก่อนครับแฟนนี่ถอยไปแล้วครับ นี่ครับไวมากครับสำหรับการกด item ตัวนี้ครับแล้วดูตีดิ ถอยก่อน อุ้ยเชี่ย ไอ้ยักษ์มันมาทุบอะไรนั่นน่ะ นี่ฟาร์ม creep ยังไม่สนใจใครเขาด้วยอ้าว
Initiate
อ้าวถ้าก็ให้ขนาดนี้แล้วก็ใส่เลยครับโอ้โหโดนมอสครับ ไอ้มอสครับมานี่ดิ ไมนอทอก็ได้มา ไมนอทอก็ได้มา นาน่าได้ไปครับ นี่ครับแปลงร่างใส่แล้วก็ตีครับตีตีกันดื้อๆนี่ครับ โอ้โหมีเซเบอร์เข้ามาอีก
Slain.
ออกเป็นอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะได้รวมนะครับถ้าเกิดไปออกคีแล้วเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ยาวๆเลยครับ นี่มันสายหวดเอามันชัดๆ ตีเอามันครับ ไม่ได้ตีเอามึนครับ
Your team destroyed a turret.
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ
Initiate retreat.
แฟนนี่ครับแฟนนี่บินล่อนไปอยู่ครับมีไทเกียวข้างล่างนะครับเหมือนไทเกียวจะคุมหลอดไว้ครับ เราอยากได้นี่ก่อนครับ rune เราไม่อยากได้แล้วครับตอนนี้ rune ม่วงครับเราอยากได้ rune โจมตีหนักๆนะครับ ก็ยังตีเบาอยู่นะอย่างที่เห็นครับ ตรงกลางมีมอสครับกับมีอาครับ ยังทำอะไรไม่ได้มากแน่นอนครับ แต่อยากเข้าไปหวดมีอาอยู่ครับแต่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะล่องหนหนีครับ ก็ไม่ได้อีกอะใช่ไหม รอแฟนนี่ออกมาครับแฟนนี่มาแน่นอนครับโอ้ย นี่ครับ
Killing spree!
ไปกดสั่นไหวก่อนครับถึงไปกด skill หนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ วายเจ็บ อยากเข้ามากเลยอ้าวเมียลูกาดเข้าแล้วสวยเลยครับมีคนแทงให้แล้วอย่างนี้ก็บวกเลยอ้าวคนแทงตาย โอ้คนแทงเป็นฝุ่นเลยครับถอยครับถอยครับมีไทเกียววิ่งดันเลนบนนะครับ นี่เราเดี๋ยวโดนเซเบอร์ ulti มาหงายครับถอยดีกว่าครับ ไทเกียวโดนแล้วครับวิ่งขึ้นไปช่วยไทเกียวดีป่ะวะ
Turtle resurrecting soon.
ดีป่ะวะเนี่ย โอ้โหพี่ไทย เอาก็เอาวะ มา
You have been slain. Initiate retreat!
นาน่าได้มาตัวหนึ่งครับ เอาก็เอาวะ
An ally has slain the turtle!
รอเกิดครับอีก5วิ6วินะครับ จริงๆหลักๆก็จะมาโชว์ skin เฟย่านะครับแต่มัวแต่มันกับการตีครับ นี่ครับดู skin เฟย่านะครับสวยน่ารักมุ้งมิงนะครับมึงวนกลับมาได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ไปใหม่นะครับ โอ้นาน่าโดนครับ ไปช่วยนาน่าก่อนครับมีแฟนนี่ไล่ปั่นนาน่าอยู่ครับ ข้างบนครับ มีคนโดนเก็บไปครับ โอ้มอสคาร์ฟครับมีมอสคาร์ฟเห็นอยู่แวบๆครับ ใส่เลยครับใส่ครับ อะไรมอสคาร์ฟอะไรมอสคาร์ฟนี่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 มอสคาร์ฟต้องโดนอย่างนี้นี่มอสคาร์ฟ แปลงร่างหวด
Killing spree!
<laughs> ไม่ได้นะครับโดนลุมครับ แดกยำครับยีซันชินไปไหนก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ยืนอยู่ด้วยกันครับ นี่ครับนาน่าโอ้หน้าโดนเสียบติดครับแฟนนี่เข้ามาปั่นตายสองเลยครับ เจ็บแล้วครับเริ่มเจ็บแล้วครับ
Our turret is under
เหมือนไทเกียวจะไม่เล่นด้วยนะครับยืน AFK อยู่ตรงนี้นานแล้วครับ ชี้หายแล้วต้นเกมฆ่าเขามันๆจะมาแพ้อีกแล้วนะครับ
Turret has been destroyed. Is under attack.
ไทเกียวจะตายแล้วครับ
Our turret has been destroyed.
โอ้ยังจะอันติอีกจิตใจทำด้วยอะไรนะครับ
Our inhibitor turret is under attack.
วิ่งขึ้นไป ใหม่ครับเซเบอร์กับมีอาร์นี่สาวป้อมกันเพลินเลยครับไม่ไหวแล้วนะ
Destroyed. Initiate retreat.
โอ้โหโดนแทงรัวๆเลยครับดูดิ
Killing spree. Double kill.
มีนาน่ามากันบ้านแล้วครับ ยีซันชินก็มาครับอลูกาดโดนล้อมอยู่ครับ เข้าไปตีฟันกลางวงนาน่าเข้ามา support ให้ครับสวยครับฆ่าได้ตัวหนึ่งครับเหลืออีกตัว
Killing spree. Double kill.
อียะอลูกาดฆ่ามา2ครับ นี่อลูกาดฆ่า9เท่ากันนะครับ
Turret has been destroyed.
อ๋อไม่ใช่นะครับอลูกาดฆ่า7นะครับดูผิดอีกแล้วไปดูของตัวตัวเองครับ ฆ่า9ตาย7แล้วเนี่ย ไปใหม่ครับไปใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับสนุกสนุกขำๆครับเล่นก็
Turtle resurrecting soon.
ดีกว่าแบบ เบื่อเบื่อเจอแบบ <laughs> เจอแบบยืน AFK อยู่บ้านเฉยๆครับ
Ally has slain.
ตอนแรกพี่จะทำเฟย่าแท้งนะครับ
Our turret has been destroyed.
พอ เข้าไปเล่นจริงๆแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราบวกไม่มีใครตามเลยครับโดนมาหลายรอบเลยครับจนแบบโอ้นี่ดีกว่าครับสายจมสาย cooldown ไปก่อนละกันครับจะได้เห็น skin ด้วยครับ
Your team destroyed a turret.
ไทเกียวเรามาครับนาน่าโดนไล่อยู่ครับ ตายไปแล้วครับแฟนนี่ครับ กระโดดออกไปสิ
You have been slain.
<laughs> กระโดดออกจากตรงนี้ไป โดนอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับนาน่ากลับไปกันบ้านนะครับ ตรงกลางของเราเหลือ3นะครับวิ่งเข้าไปตายเลย เป็นหน่วยพีชีพนะครับ
Request backup. Your team destroyed a turret. Impossible!
Impossible
Down.
ชัดดาวกดผิดจะออกเกมครับฝั่งเราได้ป้อมบนมาคืนบ้างแล้วนะครับ อย่าไปเล่นตามนะครับ <laughs> พี่วานเน้นเกียนนะครับเน้นเกียนเน้นบันเทิงครับ เล่นเอามันเล่นเอาสนุกครับไปฆ่าเต่ากันดีกว่าครับ
Launch attack!
ปะ ชวนนาน่าไปตีเต่าดีกว่าครับไม่ไหวครับ
Request backup!
หาเงินไปใช้หนี้ก่อนครับ
An ally has slain the turtle! Request backup! Initiate retreat! Initiate retreat!
ไวมากเลยครับ มีเซเบอร์ครับกลัวโดน ulti ครับกลับก็ได้ครับ ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนครับกลัวเหงาครับ อียะสเต็ปไถคีปท่านได้แต่ใดมา <laughs> หลบก่อนครับทีมฟาร์มครับทีมไม่มาบวกด้วยครับจะไปฆ่าแฟนนี่มันก็ไม่ง่ายนะครับแฟนนี่เนี่ย เขาก็บินหนีอยู่แล้วครับสำหรับแฟนนี่ครับ นี่ครับเราเป็นคนดีครับให้นาน่าเป็นตัวล่อตีนครับเราก็หลบครับ ฆ่าได้ด้วยครับโหดเหลือเกินครับ
Request backup!
โดดถอยออกมาก่อนครับ
Initiate retreat!
แล้วก็เข้าไปใหม่ครับเข้าไปใหม่ครับหวดเลยครับทีนี้รอบนี้หวดโอ้โดนเซเบอร์อีกแล้วครับ
You have been slain.
เข้าก่อนตายก่อนครับ
Initiate
และแล้วเราก็ตายไปอีกครั้งทำไมหลังๆแล้วตายอย่างเดียวเลยเนี่ย คือออกันแล้วเราเปิดก่อนใช่ไหมนี่เราจะอยู่ข้างหลังเราจะไม่เปิดใครแล้วแล้วดูตัวแท้งก็ดิแท้งฟาร์ม แท้งสายดันป้อมนะครับ <laughs> นี่ครับสเต็ปเข้าไปแล้วครับกลางวงครับทีมอยู่ไหนยังไม่รู้เลยครับแต่แท้งเราเข้าไปบวกก่อนแล้วครับนี่แน่นอนครับมีลูกาดเข้าไปซ้ำให้ครับ ทำหน้าที่แท้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไทเกียวครับกระโดดเข้าไปครับกระโดดตามย่องย่องเข้าไปครับ
Killing spree!
หนาหน้าข้ามมาอีกตัวครับอลูกาดวิ่งตามไปครับมีเซเบอร์กับมีอาถอยกลับบ้านไปแล้วครับยีซันชินไปไหนแล้วครับ ยีซันชินไปคุยกับบ้านเต่าครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับอ้าวแล้วก็เดินกลับกันครับป้อมเปิมไม่ตีนะครับเป็นคนดีครับเดี๋ยวป้อมเขาแตกครับ ไม่ถึงอีกอะขาสั้นชิบหายเลยเฟย่าเนี่ย โอ้แล้วมีอายิงโคตรแรงเลยครับ เกมไม่จบแน่นอนครับอย่างนี้ ฆ่าได้แล้วก็วิ่งกลับบ้านนะครับ เอายีซันชิน ยีซันชินพี่ ยีทำอะไรพี่ยี
Turtle
มาน้ำแข็งครอบงำเรามาแล้วครับไอเทมชิ้นสุดท้ายครับ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยากได้รองเท้า cooldown แล้วเราก็เปลี่ยนได้นะครับจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าป้องกันหรือรองเท้าตีไวก็ได้นะครับเพราะว่า cooldown มันได้แค่ 40% ครับนี่มันเกินแล้วครับ นี่มันเป็น 50% ครับหนาหน้าโดนแล้วครับกระโดดเข้าไปช่วยนาน่านิดนึงครับ ulti ใส่ครับได้มา1 kill โอ้โหแทงกูไปไหนแล้วครับแทงเข้าไปแทนทีก่อนครับ ไม่ไหวครับแทง แทงเข้าไปทีก่อนครับรวบอีกทีครับ แปลงร่างอีกทีครับ
You have been slain.
และแล้วเราก็ตายไปอีกครั้งเนี่ยแล้วก็กลับไปเดฟกันนะครับ <laughs> นี่โดนสวนคืนมาวูบเดียวนี่ มีดับเลยเนี่ย
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
นี่ครับเราก็ได้เห็น skin เฟย่าในท่าตายหลายรูปแบบนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นกองขยะเลยครับ นี่เฟย่าหรือกองขยะครับ <laughs> นี่ไม่ใช่เฟย่าครับนี่เป็นกองขยะชัดๆนะครับกองขยะสีม่วงครับ
Request backup.
เราจะได้เห็น action การตายใน10รูปแบบแล้วนะครับ เราไม่ได้แค่โชว์ skin อย่างเดียวนะครับโชว์ action การตายด้วยนะครับแถไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าก็ได้ครับอย่างที่บอกครับ ขอเป็นรองเท้าป้องกันดีกว่าครับมา เมื่อลด cooldown 40% แล้วครับ นี่คือไม่อยากจะเข้าแล้วตอนนี้แล้วจะดูไทเกียวจะเปิดให้ได้ไหมครับถ้าไทเกียวเปิดได้เดี๋ยวจะเข้าหวดครับ แต่ถ้าไทเกียวเปิดไม่ได้ก็หวดไม่ได้ครับนี่ครับมอสครับเอาก่อนเลยครับ ได้มาแล้วครับ1ตัวครับ รวบรวบรวบครับก็หวดเข้าไปครับ หวดเข้าไปครับ เซเบอร์หวดอย่างเดียวครับ
Triple kill.
ไม่ยอมแน่นอนครับขาป้อมก็จะเอาครับโมโหครับ
Enemy killing spree.
โมโหอะไรก็ไม่รู้ครับ
Your team destroyed a turret.
เกมน่าจะจบแล้วครับ อ๋อมีอากันอยู่ครับ มีอากับเซเบอร์กันอยู่ครับ เจ็บอยู่ครับ เรียบร้อยครับ มีอา
Mega kill.
สิ้นชีพครับ เจออลูกาดเข้าไปฟันครับ ไทเกียวเข้าไปรวบเซเบอร์แล้วก็ตายแน่นอนครับ มีเกาะชุบครับ อ้าวฆ่าได้ครับ นาน่าฆ่าเซเบอร์ได้เกมจบเลยครับ ยีซันยินตีบ้านแตกแน่นอนครับ 5 วิมอสครับเกิดไม่ทันครับ ก็เราก็ได้เห็นการตายเฟย่านะครับ11 action นะครับ <laughs> นี่ถ้าได้อีกนี่ถ้าตายอีกตัวนี่ได้เป็นสติ๊กตู้สติ๊กเกอร์เลยนะครับ ดูข้อมูลครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับโหไทเกียวสายตีถึงว่ามันไม่ยอมแทงให้เรา